เพื่อนๆคนไหนต้องการรองเท้าไก่ชนนะครับใส่เพื่อป้องกันนอ ป้องกันอุ้งเท้าถลอกนะครับสนใจรองเท้าไก่ชนก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เพจไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับราคาย่อมเยาเพียงคู่ละยี่สิบบาทไม่รวมส่งนะครับ สนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมไก่ชนบรรหารฟาร์มนะครับ ก็เหมือนเช่นเคยครับวันนี้ก็มาให้ความรู้กันเหมือนเดิม แต่วันนี้จะมาเป็นการตอบคำถามให้กับเพื่อนๆนะครับว่า จะตอบคำถามอะไรกันดีอืม ก็ จากหลายๆ อี พี ที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยพูดถึงเรื่องของโรคของไก่เนาะ ก็ต้องพูดกันก่อนเลยไว้ว่า โรคที่เกิดจาก เชื้อไวรัสจะไม่มีทางรักษา นะครับจะบอกไว้ก่อนเลย วิธีรักษาแทบไม่มี นะครับ คำว่าแทบไม่มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีเลยแต่ว่าแทบจะไม่มีเพราะยังไม่เจอวิธีรักษา ส่วนเชื้อที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย มีวิธีรักษาคือใช้ยาปฏิชีวนะ ตระกูลยาแก้อักเสบยาฆ่าเชื้อพวกนี้ให้มันกินเดี๋ยวมันก็หายนะครับ เชื้อไวรัสเนี่ย เราเราต้องเข้าใจก่อนเนาะ ไวรัสเนี่ยในปัจจุบันเนี่ย วิทยาศาสตร์การแพทย์ของเราเนี่ย คือมันยังผลิตตัวยาที่มาฆ่าไวรัสโดยตรงอ่ะ ไม่ได้ยังผลิตสิ่งที่มาฆ่าเชื้อไวรัสโดยตรงอ่ะไม่ได้ ทีนี้มันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่มีวิธีรักษาวิธีที่จะรักษาได้ก็คือให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเองและไปกำจัดมันเอง โดยการทำวัคซีนเพื่อกระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือสร้างภูมิคุ้มกันจากร่างกายขึ้นมานะครับ คำถามที่ถามมันเข้ามาว่า พี่ไก่ สิบสี่ถึงสิบห้า เดือนเป็นหลอดลมอักเสบ จะทำยังไง นะครับ จะทำอย่างไรกันดีอ่า ผมจะตอบให้ว่า ไก่ตัวนั้นน่ะเคยได้รับวัคซีนหรือยัง อันนี้คือในมุมมองของผมนะ อย่าเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะไอ้คำถามนี้ผมไม่รู้ว่าจะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะแต่ในความเชื่อของผมเนี่ยและที่ผมเคยทดลองมาเนี่ย มันใช้ได้ ไก่ตัวที่เป็นเนี่ยเคยทำวัคซีนหลอดลมอักเสบมาหรือยังผมถามกลับไป ถ้าได้คำตอบกลับมาว่ายังไม่ได้ทำให้ทำซะให้ทำวัคซีนหลอดลมอักเสบเข้าไป มันจะไปมันจะกันกลายเป็นการไปสร้างช่วยสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้ตัวไก่ นะครับ เพราะพวกนี้เป็นแอนติบอดี ผมพูดถูกไหมแอนติบอดี ประมาณเนี้ย คือมันเป็นวัคซีนตัวดัดแปลงมาเพื่อที่ต่อต้านกับโรคพวกนี้อยู่แล้วไปกระตุ้นร่างกายให้สร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาอยู่แล้วก็ทำเข้าไป แต่ แต่นะแต่ถ้าทำแล้วแล้วยังเป็นอีก อันนี้ก็ค่อนข้างยากให้แนะนำว่า ไปหาวัคซีนตัวหลอดลมอักเสบกันแต่เป็นคนละบริษัทและให้มันมีคุณภาพกว่าตัวเดิม มาทำใส่ แล้วไก่ตัวนั้นมีสิทธิ์หายนะครับจากประสบการณ์แล้วก็คือ หายอยู่ครับที่ผมทำมาหายอยู่ หยอดวัคซีนของอทั่วๆไปเนี่ย แล้วก็เกิดอาการเป็นตอนสิบสี่ สิบห้าเดือน หรือว่า เจ็ดแปด เดือนเนี่ย ปุ๊บเปลี่ยนวัคซีนเปลี่ยนวัคซีนเป็นตัวใหม่แล้วก็มาหยอดใส่หายครับ หรือว่าอหิวา อหิวาเอ่อเป็นโรคไก่เป็นโรคอหิวาเนี่ย ทำวัคซีนหายเหมือนกัน คือมันเป็นอ่าอย่างเงี้ย จะจะพูดยังไงอหิวาผมเคยมีไก่อยู่ชุดนึงอ่ะเป็นอหิวาบ่อยมาก ผมไม่รู้มันเกิดจากสารอาหารที่เราให้ทานหรือเปล่านะ คือมันเป็น พอมันเป็นอหิวาปุ๊บผมก็เอาวัคซีนอหิวาเนี่ย ฉีด บังเอิญหรือว่าฟุกหรือว่าอะไรเราตอบไม่ได้ แต่เราเอาวัคซีนอหิวาฉีด อาการดีขึ้นครับหายทรงๆตัวแล้วก็ดีขึ้น โซอ่าอันนี้คือ เราเคยทำพิเรนถึงขั้นนี้เลยนะ ฉีดความจริงเนี่ย ยาอหิวาก็คือเชื้อโรคนี่แหละ แต่เขาเป็นโรคอยู่แล้วเราก็ดันกระตุ้นโรคเข้าไปให้อีกความเป็นจริงนี่มันไม่น่าจะหายนะแต่ว่ามันเสือกหายผมนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอบไม่ได้ นะครับตอบไม่ได้แต่ว่าผมเคยทำแล้วมันหาย ของอหิวาส่วนของนิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบเนี่ยหายอยู่แล้ว หายอยู่แล้วครับเพราะว่าลองมาหลายทีแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าคุณไปลองแล้วคุณไปลองแล้วมันไม่หายเนี่ย ถ้าคุณไปลองยาตัวใหม่แล้วไม่หายเนี่ยก็คือไม่หายละไก่ตัวนั้นหมดสิทธิ์ แสดงว่าปอดพังหมดประมาณนั้นนะครับปอดพังหมด เพราะว่าอาการไก่พะงาบพะงาบพะงาบแล้วก็ถ้าหน้าดำ ถ้าหน้าไม่ดำเนี่ยไม่เป็นไรแต่ถ้าหน้าดำแล้วเนี่ย พะงาบพะงาบหายใจไม่ทันแล้วหน้าดำเนี่ยแสดงปอดพังหมดแล้วกินปอดหมดครับ มันกินปอดแล้ว ก็คือรักษาก็หายมาก็เป็นอาการเรื้อรัง เขาเรียกเป็นอาการเรื้อรังของโรคมาละ แต่ถ้าเป็นแค่พังงาบพังงาบแล้วหน้าไม่ดำเนี่ยอันนี้หายรับประกันว่าหาย อ่า ก็คำถาม ที่ตอบมาก็มีประมาณสองคำถาม นะครับ เกี่ยวกับพวกโรคเนาะ อืม โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี ถัดๆไปแล้วกันว่าจะมาตอบเรื่องอะไรกันบ้าง บางคำถามอาจจะตอบเร็ว บางคำถามอาจจะตอบช้า แต่วันนี้ผมจะมาตอบ ให้ก่อนแล้วกันสำหรับโรค พอดีเพิ่งไปไล่ไล่คลิปดูย้อนหลังแล้วก็เพิ่งมาเจอว่าเฮ้ยเรา มีคนถามมาก็ค่อนข้างเยอะอยู่ แล้วก็ อ่าเราก็ทำคลิปผิดด้วย ก็เลยฉวยโอกาสมาทำคลิปใหม่เลย แล้วก็มาตอบคำถามให้เลย แยกเป็นสองคลิปเลยสำหรับ เอฟ ซี คนไหนชอบใจถูกใจ กดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้ครับ ผมไม่ห้าม พาเพื่อนมาถล่มก็ได้ไม่ว่ากัน กดไลค์รัวๆ กดติดตามเยอะๆนะครับ มีความรู้อะไรดีๆ ก็จะเอามาฝากนะครับ ความรู้พวกนี้ อาจจะมีคำถามนะ ว่าผมได้มายังไง เดี๋ยวมาอธิบายพูดคุยกันในคลิปถัดๆไปดีกว่า โอเคครับ คลิปนี้รับลาเท่านี้ครับ สวัสดีครับ